สวัสดีครับ ผมนายพงศักดิ์ภูตาคม ประธานศูนย์เรียนรู้การจัดการดินปุ๋ยชุมชน บ้านแก้งนคร ตำบลนิคม อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัญหาและอุปสรรคก็คือ เรายังไม่มีรายได้ โจทย์ที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของโครงการที่จะมีรายได้ให้เกิดความยั่งยืนของกลุ่ม มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ได้พาลูกศึกษาเข้ามาทำกิจกรรม ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายปรวิทย์ อดุดร คณะวิศวกรรมศาสตร์ และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีสุขภาพ วัตถุประสงค์ของโครงการครั้งนี้ครับ คือเพื่อพัฒนาศูนย์เรียนรู้การจัดการดินปุ๋ยบ้านแก้งนคร ให้เป็นต้นแบบการจัดการฟาร์มในรูปแบบ1ไร่1แสน และในการลงพื้นที่ครับ พบว่าศูนย์เรียนรู้ครับขาดการจัดการการวางแผนในการจัดทำศูนย์เรียนรู้
ทางมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ได้นำทฤษฎี1ไร่1แสน โดยมีกิจกรรมที่ 1 คือการปลูกข้าว 2. การเลี้ยงปลาในนาข้าว 3. การทำข้าวฮางงอก 4. การเลี้ยงไก่พื้นบ้าน 5. การแปรรูปผลิตภัณฑ์ในชุมชน ได้แก่ การทำหน่อไม้ดอง และ 6. การท่องเที่ยวเชิงเกษตร ของศูนย์การเรียนรู้การจัดการดินปุ๋ยบ้านแก้งนคร1ไร่1แสนค่ะ ทางกลุ่มของเรายังได้มีการสอนการทำบัญชีครัวเรือน รายรับรายจ่าย ให้กับทางศูนย์การเรียนรู้อีกด้วย
ขอขอบคุณธนาคารออมสิน โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น และมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนโครงการเพื่อให้นักศึกษาได้นำเอาองค์ความรู้มาถ่ายทอด และเป็นการต่อยอดการประกอบอาชีพต่อไปในอนาคตครับ